มาวันนี้อนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนที่มาร่วมบุญนะคะ มาร่วมโยนโบลิ่งการกุศล ซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยจะนำไปให้กับน้องๆที่อาจจะโอกาสไม่เท่าเทียมกับพวกเรานะคะ ซึ่งจะทำไปหลายไปทำหลายอย่างเลยแหละ ไปสร้างห้องหนัง พาน้องๆมาดูหนัง รวมถึงไปมีกิจกรรมสอนน้องๆปลูกต้นไม้เพื่อให้น้องๆอ่ะได้ทานแล้วก็ได้พัฒนาเป็นอาชีพด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ก่อนหน้านี้มันมีการจัดงานแต่ด้วยสถานการณ์โควิดมันก็ไม่จัดงานแล้วครั้งนี้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เขาหยุดไปนานเลยนะ ตั้งแต่โควิดค่ะ
อืม
แต่ว่า ในช่วงโควิดเนี่ยก็เห็นเขาพยายามจะไปช่วยเหลืออย่างอื่น ก็คือไปช่วยเหลือโรงพยาบาลหรือชุมชนต่างๆ โดยการเอาของเอาอะไรไปบริจาคอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ดีที่แบบว่าน้องๆจะได้กลับมาได้รับห้องหนังอีกครั้งหนึ่งคือแล้วก็ในวันนี้เนี่ยมีน้องๆหลายๆท่านก็มีน้องๆมาร่วมด้วยนะคะ
เออ
ก็ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีอยากให้โครงการแบบนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนนะคะ ถ้าถ้ามีโอกาสมาร่วมบุญกับทางเมเจอร์ได้ก็อยากให้มาร่วมบุญกัน เพราะว่าเงินเนี่ยก็จะได้นำไปช่วยเหลือน้องๆค่ะ
วันนี้พี่โบจะได้มีโอกาสในการ แข่งไหมครับหรือว่าร่วมได้ไหมหรือว่าแบบ
จะร่วมล้างท่อในวันนี้
<laughs> เออเอาฝากแล้วกันสุดท้าย
ค่ะ
เอาฝาก
ฝาก
ค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้โบ
สักรอบหนึ่ง
ค่ะ เออก็อยากฝากให้ถ้าเกิดว่าใครได้ห้าสี่สามสอง
อ่า
คัดตัวเอง
ได้ได้
ได้อ่าเลิศ
คัดไปเลย
เออ อยากฝากว่าถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสมาร่วมบุญนะคะ อาจจะถ้าถ้าพลาดงานโบลิ่งไปเนี่ย จริงๆแล้วว่าทางเมเจอร์เขาจะมีกล่อง เมเจอร์แคร์อยู่ที่เมเจอร์ทุกสาขาเลยนะคะ เราสามารถร่วมบุญกันได้คนละเล็กคนละน้อย ยี่สิบบาทร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ร่วมกันได้นะคะ ซึ่งเงินทั้งหมดเขาก็จะรวบรวมไปช่วยเหลือน้องๆที่ได้โอกาสให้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 ได้รับโอกาสที่มากขึ้นค่ะ
อ่ะถามถึงเรื่องราวดีๆเลยใส่มาไหมคะแหวนวันนี้
ไม่ได้
ไม่ใส่
ไม่ไม่ได้ใส่
โอ้ทำไมไม่ใส่แหวนมา
อ่า
ไม่เคยได้ใส่เลยหลังจากได้
ทำไมไม่ใส่
ทำไมคะเรากลัวหายหรือยังไงพี่โบ
เออใช่กลัวหาย คือเป็นคนที่ทำแหวนหายตลอดเวลา คือแหวนที่ใส่เนี่ยจะเป็นแหวนที่ไร้มูลค่า <laughs> เป็นแหวนที่สั่งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หลุดหล่นบ้าง ถอดลืมวางทิ้งไว้บ้างค่ะ ก็เลย
คือตอนนี้คือเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
เป็นว่าที่เจ้าสาว
ย้อนย้อนกลับไปตอนนั้นคือมันมันเป็นปาร์ตี้วันเกิดเราใช่ไหมคะ
ย้อนไปเดือนมีนาหน่อยที่ถูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ณตอนนั้นเออมันมัน
ค่ะ
Moment มันเป็นยังไงบ้างพี่โบให้เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ระคายอะไรยังไงบ้าง รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าเขาจะมาขอ
วันนั้นที่ถูกขอแต่งงาน
ฉันชอบมากเลย ขอมีนามาสัมภาษณ์กันยาวเพราะว่าได้
ก็เราไม่เจอกันไง
เราไม่เจอกันนานไง
เจอกัน หยอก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 
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับมันเกิดอะไรขึ้นงานนั้นเห็นว่าเราไปต่างจังหวัดกันเนาะ
โอเค ใช่คือตอนแรกงานนั้นเนี่ยโบตั้งใจจัดงานวันเกิดค่ะ แล้วก็ โบอ่ะก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนผู้จัดการโบอ่ะเอ็มเขาโป๊ะ คือ
อ่ะเขาจับโป๊ะเขาได้
เขาเขาโป๊ะ
ใครโป๊ะใครโป๊ะเยเอ็มเหรอ
เอ็มคือโป๊ะคือชอบมาพูดว่าเดี๋ยวเธอได้มีเซอร์ไพรส์แน่งานนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพูดเยอะอะจนโบก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยจะมีแบบจะอะไรจะมีงานจะเป็นการขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วโบก็เลยรู้สึกว่า คือจริงๆวันนั้นโบจัดงานวันเกิดร่วมกับเพื่อนอีกคนนึง และใจโบอ่ะโบว่าโบจะแต่งตอนอายุสี่สิบตอนแรกเลยอ่ะที่โบวางแผนไว้อ่ะอยากจะแต่งตอนอายุสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยโบก็เลยเหมือนแบบ ก็ไปบอกบอกทั้งผู้จัดการบอกอะไรว่าเฮ้ยไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่งานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แต่เขาก็เตรียมตัวกันนานนะทั้งที่ผู้จัดการแล้วก็พี่จี๊ดแล้วก็คุยกับพี่ปู
เขา ก็คือมารู้ภายหลังว่าคือเขาก็เตรียมตัวกันนานอะแต่ว่าตอนนั้นก็แบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ขอนะมันยังไม่ใช่เวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายด้วยความที่แบบ <laughs> มันเหมือนมันแบบทุกคนก็เตรียมตั้งใจขอแบบ แหกแหกคือโบเพิ่งมาบอกประมาณหนึ่งวันก่อนหน้า
แล้วบอกกับพี่ปูไหมครับ
บอกทั้งปูทั้งเอ็มเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วพี่ปูทำสีหน้าอย่างไงตอนที่เราบอกว่าเราไม่อยากแต่งงาน
ส่งไลน์ไปบอก
อ๋อ
เออส่งไลน์ไปบอกก็ไม่ไม่ไม่ได้เห็นสีหน้าปูก็ไม่ได้ตอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุดท้ายเขาก็ขอมาณ
เออ
moment นั้นจำได้ไหมคะเขาพูดอะไรอะไรยังไงอะไร
ตอนนั้นคือคิดว่าไม่ไม่ใช่เรื่องจริงคิดว่าเฮ้ยไม่ไม่น่ามั้งเพราะว่าไม่น่าจะขอมั้งเพราะว่าเราบอกเขาไปแล้วว่าไม่ต้องขอนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นก็ก็ก็งงง
จำได้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไรโบวี่
ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วเนาะ
จำได้ จำได้ว่าเขาพูดว่าตัวเล็ก <laughs> ปกติเขาจะเรียก
ตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วย
เรียกว่าตัวเล็ก
เขาจะเรียกว่าตัวเล็กเออแล้วเขาก็ อะไรก็ไม่รู้บลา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 แล้วก็
อ่าแต่แต่แต่นั่นคือแบบลืมไปเลยว่าเขาพูดว่า
แล้วก็ ใช่
หูมันดับไปเลยใช่ไหมพี่โบ
อะไรบ้าง
เออแล้วหูหูก็ดับแล้วก็เอ๊ะตอนในใจก็คิดว่าไม่มั้งคงไม่ใช่หรอกเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องขอนะอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายก็คือก็คือกลายเป็นขอแต่งงานแล้วก็ งงอยู่ว่าเฮ้ยฉันควรต้องรับรับไหมเพราะว่า เหมือนความตั้งใจเราคือเราจะแต่งตอนสี่สิบไงเออแล้วก็แบบว่า
อ่า
แล้วก็แบบเออเออ
แล้วเรายื่นยื่นมือไปถูกไหมครับ
เออ
หรือว่าผิด
คือตอนนั้นมันเบลออ่ะ
เออ
ไปเลย
มันก็คือเบลอเบลอ
แต่ณตอนนั้นคือตอบ เขาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ <laughs> สตันไปนานอยู่แล้วก็แบบว่าเออเอาก็ได้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตอบตกลงไปค่ะ
ทีนี้หลายคนก็แบบว่าอาจจะสงสัยเพราะว่าเหมือนเปิดทีเดียวก็คือเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเลยเพราะก่อนหน้าก็อาจจะไม่ค่อยเห็นออกสื่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่เพราะโบไม่ไม่ออกสื่อเลยค่ะจริงๆอ่ะรู้จักกันมาคบกันมาประมาณสามปีแล้วค่ะ ก็ก็จริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ดีมากแต่ว่ามันจะเป็น ดีแบบเรียบง่ายอ่ะคือมันเหมือนเราโตแล้วแล้วก็มันไม่หวือหวาอะไรค่ะ ก็แต่ว่าเราก็คือแบบเข็ดกับการที่แบบว่า <laughs> ออกสื่อออกสื่อแล้วเดี๋ยวก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข็ดเราก็เลยไม่ไม่มีการโพสต์รูปหรือว่าไม่มีการ เอ่อ พามาเจอนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยเลย
ถึงขั้นห่วงด้วยความว่าจะต้องแบบว่าเออมันจะต้องไม่ไม่เปิดเผยอะไรเงี้ยถึงจะโอเคถึงจะสมหวังอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีหมายถึงว่ามีคนทักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่ามีคนทัก
ไม่มีคนทักอันนี้คิดเองว่าแบบอายอายแบบว่า
คิดเอง เอา
บางทีแบบว่าเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก
แต่คนก็เปิดวาร์ปเยอะนะพี่โบ
แต่ในระหว่างนั้นเขาโอเคไหมคะแบบว่าที่แบบว่าเราไม่ได้เปิดตัวออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยในระหว่างที่คบกันตัวเขาโอเค
ตัวเขาโอเค ตัวเขาคือโอเคมาก
อ่า
เขาไม่เคยแบบว่า จนกระทั่งถึงเวลาที่มันจะต้องออกอ่ะเขาก็ยังแบบว่าไม่อยากออกอ่ะ
ออกสื่อจริง
อ่า
ประมาณนั้นแต่พอ
คือเขายังไม่ชินกับการที่จะอยู่ท่ามกลางสื่ออะไรประมาณนั้นเหรอก็สื่อจับจ้องอะไรอย่างนั้นเหรอโบ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นโบไม่เคยถามเขาเหมือนกันแต่ว่าเห็นเขาก็ไม่ไม่ค่อยอยากออกโบก็เลยไม่ค่อยยุ่งอะไรกับเขามากอะไรอย่างเงี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่พอเราโดนขออย่างเงี้ยพี่บูก็โดนเปิดวาร์ป
ยค่ะ
เปิดวาร์ปเลย
เลยว่า
ๆเปิดวาร์ปคนก็
มีคนมาเปิดวาร์ปเยอะ
เป็นที่ที่มาอะไรยัง
ชมใหญ่เลย
อ่า
ไงอะไรเงี้ยเขาเขารู้ใช่ไหมพี่
เขาเป็น เขารู้แต่เขาไม่ยอมเปิด ไอ จี เป็น Public
เออ
อ๋อ
<laughs> คือคือเอ่อ โบก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
<laughs>
โบก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
เออแต่แต่เขาอยากอยากสงวนพื้นที่ส่วนตัวไว้อะไรประมาณนั้น
เออมั้งคะอันเนี้ยโบก็เคยคุยกับเขาแต่ก็ไม่ ไม่ไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือณตอนนี้เขาก็ยังที่จะเลือกอยู่ที่แบบว่าขอไม่ออกสื่อดีกว่าใช่ไหมครับพี่โบ
คือเหมือนว่าถ้าอ้อนวอนจริงๆก็อาจจะได้อ่าสมมุติว่าถ้าแบบต้องไปจริงๆอย่างเงี้ยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
อ่า
หรือคือจะมาออกมา คู่กันเป็นวันที่แต่งงานเลยหรือว่าไงครับ
จริงๆยังไม่ได้มีการวางแผนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็จะเริ่มแบบอย่างคลิปโบเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เข้าเลยอย่างตอนเนี้ยคือคือโบมีทำเพจแต่งบ้านไงแล้วโบก็ทำคลิปตลอดถูกไหมตอนเนี้ยเขาก็แบบว่าโบมีทำคอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์สละโสด
อ่า
ก็เวลาถ่ายก็ต้องไปด้วยกันไปเลือกรองเท้าแต่งงานไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ๋อก็มีก็มีก็ทำคอนเทนต์ด้วยกันนะ
แล้วแล้วพี่
แล้วจริงๆเขาเป็นใครอะไรยังไงพี่โบแบบพอจะบอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะเขาก็จริงๆก็เป็น เอ่อคือเรารู้จักกันเนี่ยที่ มันเป็นคอร์สเรียนคล้ายๆกับคอร์สเรียน business
อ๋อ
ชื่อคอร์ส The Story ค่ะ
อ่า
The Story by เอส พี ยู ก็คือไปเจอกันที่นี่ค่ะแล้วก็รู้จักกันแล้วก็
ธุรกิจอยู่ อ่า
ค่ะ
โทษ
ที่บ้านที่บ้านเขาก็คือทำเหมือนประมาณว่าเป็นเกี่ยวกับเขาจะมีห้องให้เช่าอ่ะประมาณนั้นคือเขาจะ
อสังหาเหรอครับ
คล้ายๆอย่างนั้นก็คือจะมีเช่าห้องให้เช่ามีที่ดินมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง
เป็นหนุ่มนักธุรกิจ
อะไรนะคะ
เป็นหนุ่มนัก
เป็นนักธุรกิจ
คือ
หรือธุร
ยากมากเลยพี่ไม่ไม่รู้จะให้คำจำกัด
ก็เขาเล่น business
หรือใช้คำว่าธุรกิจส่วนตัวได้ทำธุรกิจส่วนตัวอะไร
ความยังไง ทำธุรกิจส่วนตัวละกันแต่ว่าคือของเขาจะเป็นคล้ายๆกับบริหารบริหารทรัพย์สินตัวเองแค่นั้นน่ะอ่ะมีห้องอันนี้ให้เช่ามีพื้นที่อันนี้ไปทำอย่างนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วตอนนี้งานแต่ง
พี่โบคะเราเราเราเขาสามารถเขาเขาสามารถเอาชนะใจพี่โบได้ยังไง
เขาสามารถเอาชนะใจได้ยังไงใช่ไหมคะโหก็หลายข้ออยู่เหมือนกันนะคะ
อ่าเล่าให้ฟังเลย
ยาวมาก
ก็อย่างเงี้ย <laughs> สรุปใช่ไหมคะ
สรุปเลยโบ เออสรุปค่ะ
ก็คืออะคุยกันตอนแรกเขาถามว่าโบชอบคนยังไง
เออ
โบก็บอกว่าอ๋อต้องศีลเสมอโบ
เออ
เออโบถือศีลห้าแล้วเขาก็เลิกดื่มไวน์
อ๋อ
คือเขาเลิก
อ่า
เลิกเลย
เลิกเพราะเรา
เลิกเลย
เลิกเลยเลิกเพราะเราเลยเลิกให้
เลย
เลิกเลยหลังจากนั้นก็ไม่ดื่มอีกเลยแล้วเขาก็ไปปฏิบัติธรรมกับโบ
เราเลย เออ
แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออคนเนี้ยไปในทางเดียวกับเราได้
เออ
อ่ะสั้นๆ
งั้นแสดงว่าเขามาจีบแหละถ้าอย่างนั้นน่ะเขาเจอหน้าแล้วเขามาจีบเลย
ก็ก็ใช่ก็ก็เขาก็ส่งไลน์มาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เรื่องอายุล่ะครับพี่โบ
อายุเขาเด็กกว่าโบประมาณสามปี
อ่
อ่า
นิดเดียวเอง
า อ่า
นิดเดียว
ทีทีนี้งานแต่งจะปลายปีนี้ทัน
แพลนเป็นไงบ้าง
แผนต่อไปแผนต่อจากนี้เออ
ไหมคะ หน้าหรืออะไรยังไงคะ
เออปีนี้ค่ะปีนี้ค่ะสิ้นปีประมาณสิ้นปี
ปีนี้เลยเหรอสิ้นปีเลยเหรอ
แสดงว่าเตรียมทุก
ใช่ค่ะ
เตรียมงานไว้แล้วแล้ว
อย่าง เรียบร้อยแล้ว
หัวปั่นมากค่ะแต่ว่าแบบเป็นงานเป็นงานเขาเรียกว่างานภายในอะค่ะ
อ๋อ ภายในงานเล็กๆเหรอครับโบ
ใช่ใช่แต่ว่า
ภายในครอบครัวใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็ประมาณนั้นอาจจะเป็นเน้นญาติผู้ใหญ่อะเออทางฝั่ง
อยากอ่า
แสดงว่ามีเลิกทุกอย่างแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ ใช่ค่ะ
บอกหน่อยครับ
ขอเดือนได้ไหมคะ
ขอเดือนใช่ไหมคะเดือนเดือนธันวา
ธันวา
เดือนธันวา
ใช่
เอาวันเลยครับถ้างั้น
แสดงว่า
อ่า
น่ะ
วันวันที่เท่าไหร่บอกมาเลยครับโบ
พี่โบแสดงว่าจะไม่เชิญสื่อใช่ไหมอะ
ค่ะ คือกำลังปรึกษากับทีมอยู่
เดี๋ยวนะ
จะเป็นงานงานภายในครอบครัวกว่า
ปรึกษากับทางพีอาร์อยู่ว่าว่ายังไงคือมันจัดที่สระบุรีด้วยอ่ะ
อ๋อ
คือไอ้ที่ที่ขอแต่งงาน
เออ
ใช่ก็คือไปจัดที่นั่นไงมันก็เดินทางไกลแล้วก็มีความเกรงใจนักข่าวว่าจะต้องสละหมายทั้งวัน
เออ ข่าว แต่ส่งข่าวได้
เออแต่ว่าจะมี พี อาร์มามามาเก็บภาพมาอะไร
ส่งให้ อ่า
อ่า
อย่างเงี้
อ้าวส่ง
ยินดีเลย
ยค่ะ
ส่งข่าว
แม่
เออ
พี่โบแล้ว
ฉันเกรงใจไง
แล้ว
วัน
เออ
แพน
ที่เลยละกันวันที่เท่าไหร่คะ
แพน
แปดค่ะแปด
แปดธันวา
แปดธันวา
แพนงานยังไงบ้างครับเป็นพิธีไทยหรือว่า
แปดหรือสิบแปด
ขอแล้วตอนเช้าฉลองอะไรยังไงครับพี่โบ
แปดธันวา
ค่ะ plan คือตอนเช้าก็จะเป็นพิธีการที่เป็นพิธีไทยทั้งหมดค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยเราก็จะเลี้ยงเลี้ยงอาหารเที่ยงญาติผู้ใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบว่า
เออ
feel แบบเอ่อนั่งทานอาหารกันแบบเหมือนเป็น
เออ
feel แบบ sit down dinner ประมาณเนี้ยค่ะแต่มันแต่เที่ยงเนาะก็เรียกว่า
จะ
sit down lunch ละกันค่ะแต่ว่ามันก็เป็นงานเป็นงานเล็กๆที่เราจัดเน้นญาติผู้ใหญ่แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเป็นเพื่อนเพื่อนสนิท
ฉลอง
ฉลองสมรสกับเพื่อนด้วย
ที่มา ฉลองนิดหน่อย
ก็คือจบภายในวันเดียวเลยสำหรับงานแต่ง
จบภายในวันเดียวค่ะ
เดียว
ความรู้สึกที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวเป็นไงบ้างคะจากที่เราแบบว่าตั้งใจว่าตอนที่จีบแต่ว่าก่อนสามปีอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ความรู้สึกใช่ไหมคะเอาความจริงเนาะไม่ตอบสวยๆเนาะ
เออเออ
เพราะว่าคนจะเป็นเจ้าสาวเนี่ยมันมันมันเครียดนะ
เออ
อ๋อ
มันมีเรื่องที่ต้องจัดเตรียมงานหลายอย่างมากเลยค่ะก็ก็เป็นมันจะเป็นแบบว่ามีมีเรื่องวุ่นวายหลายอย่างประมาณเนี้ยค่ะแต่ถามว่า
อย่า เออ
คือความรู้สึก ถ้ากับ ว่าที่เจ้าบ่าวแล้วกันนะ ถ้ากับปูอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นแบบว่าพัฒนาไปอีกหนึ่ง step มันรู้สึกว่ามัน มีความแบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้นอ่ะเออ
อืม เขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในตัวเขาว่าเออเราโอเคละที่ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะกับโบ
จริงๆทุกอย่างคือลงตัวหมดเลย
อืม
คือโบอาจจะไม่ได้มาหวือหวาออกสื่อเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันลงตัวมากค่ะ มัน
อืม
มันลงตัวมากกับไลฟ์สไตล์วิธีคิด
ใช่ อืม
เอ่อ การใช้ชีวิตทุกอย่าง เขา เขาพอเหมาะพอเจาะกับโบมากเลย
คนอื่นเขาออกอาการแบบตื่นเต้นใกล้จะเป็นว่าที่เจ้าสาวแต่เรากลับเป็นเรื่องเครียดอย่างเงี้ยเรามีปัญหากับคุณว่าที่เจ้าบ่าวไหมครับอย่างพี่โพอะไรเงี้ย
ไม่มี
เรื่องการจัดการการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่ชื่อการเต็มงาน
ไม่มีการจัดการเพราะว่าเขาให้โบตัดสินใจเลย ไม่มีทะเลาะกัน
เออ เออ
แล้วใหญ่โตขนาดไหนพี่โบสำหรับงานแต่งเราที่เขาพยายามดึงเรามาก่อนแต่งอายุได้สี่สิบอะไรเงี้ย
เล็ก
ไม่อยากจริงโบจะใจจริงโบเลยนะโบอยากแค่ไปจดทะเบียนแล้วก็มากินอาหารกันจบโบอยากทำแค่นี้เลย
ๆอ่า
แล้วจดทะเบียนวันนั้นไหมครับ
อาจจะต้องจดก่อนหน้าใช่แต่
อ๋อ
เอามีเรื่องจดก่อนหน้า
ว่า อาจจะนะคะ อันนี้คืออาจจะอาจจะ ก็คือแต่ว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้ไง เราทำเราทำง่ายแบบนั้นไม่ได้ เราก็ต้องแบบ
ตามขั้นตอน
เน้นอ่าใช่ตามขั้นตอน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ